มาพี่น้องครับผม เออโอ้ย มันนี่สิผ้ามาเก็บบักเขียบ หน่อยเห็นบักเขียบบ่ นี่นี่นี่ นี่ครับบักเขียบ สุกเลยนี่พี่น้องนี่ เด็ดมาเลยนี่ครับ เบิ้งตามันเออเออเออมดแดงมดแดง มดแดงพี่น้องมดแดงกระตีนนี่ นี่คือบักเขียบสุกนะครับ เห็นปะ ปลาทีตัว เออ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 โอ้ยมดแดงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทั้งมดแดงทั้งยุงนะครับ นี่บักเขียบสุกเดี๋ยวเขาจะ ของแซ่บ แกะออกเลยพี่น้องนี่ครับป๊อดนี่ครับว่า ชิมกัน อือหือ หวาน อือหือ นี่ครับ หวาน ยุ่งกระไรพี่น้อง อ่าฮะ อือหือ อืม นะครับ แคบซุกครับตัวนี้ไหมนี่มันจะแสบไหมพี่น้อง อือ ขอบคุณครับ นี่ป๊าดเห็ดเจ้ามันจะใส่
เห็ดเพาะได้หม่องเดียว
เพียครับพี่น้องครับนี่เห็ดเพาะบะสัน นี่แท่นี้บ่
นี่ มันแตกขึ้นมา
อ๋อ นี่ครับพวกเห็ด นี่ หาน้ำพ่นนี่ก็ได้กินได้พี่น้องนี่ไม่ต้องขอปลาไก่ นี่ครับเอาหาเบิ้ง
เดี๋ยวมาให้มันแตกกันเฮาจังเก็บ
ปลานี่ครับได้ดอกเห็ดเพาะมันมันจะได้ป่นซะบ่นี่
มีคนอยู่ด้วยพี่น้อง
นี่ครับปะโถ โอ้มันหมานอยู่ต้นนี่เนาะ
เดียวจบ
<laughs> นี่พ่นพ่นนี่ครับพ่นเดียวเลย เออสุดยอดเลย นี่ครับโอ้โถมาธรรมดาไปครับเฮาด้วยต่อ เอาละครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเห็ดเอาแม่พี่น้องเห็นเห็ดบ่ครับ นี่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 
จังสี่
นี่นี่เห็นปะ ขาวๆนี่ครับ นี่เห็ด อ้าวเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเก็บอ้าวนี่เห็นปะนี่
ดอกไง
เอาละครับหนึ่งดอกอ๋อคนน่ะ
เห็ดเพาะ
เอาสองดอกแล้วยกมือเบิ่งเบิ่งเด้อ นี่สามดอกแล้วเอาลุยต่อครับ
อืม
นี่
เอาต้อง
นี่นี่
ไปลั่นทั่วบ้าน
ข้างล่างอีกข้างล่างอีก นั่นเห็นปะครับ
เอาเชิญคน
นี่ นี่
ไปลั่นทั่วเพื่อ
สามดอกแล้วครับ
คนกำลังมันหาเห็ด
ผมก็จะหาเบิ่งเห็ดอีก เอ้นี่เมนเห็ดบ่ฮะ เมนบ่พี่น้อง
แม่นแม่นเก็บอันขาวๆเก็บเอาเบิดโลด
ขาวๆที่เอาไว้ เป็นเห็ดเพาะได้พี่น้องนี่เห็นบ่
อืมเฮ็ดเพาะมันถึก เอาแล้วโทรศัพท์ข่อยอยู่ไสล่ะพี่น้อง
นี่ นี่ครับพี่น้องอ๋อเพียเพีย เดี๋ยวนะครับเด้อนี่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  นี่ไหม อ่านี่
มาว่าพ่ออู้
เห็นบ่
มาว่า
นี่ ปะโถ
ยังลูก พ่อบอยบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
นี่ครับ
แม่ดิดมาหน้าลูกแม่มาเอาอั่น
ปลาที่โถ
บักเขียบเดี๋ยวแม่กลับบ้านแม่โทรหาเด้อ ครับลูก
อ๋อพี่พี่น้องได้แล้ว
บอกเขาคงยางหาเขาอยากหาเห็ดของมัน
<laughs> ได้ภารกิจมาอุดน้ำหน้าสงสัยได้หาเห็ดแล้วครับ
มันสิแตกมันสิเขาต้องหาเคียยากเลยแปลก
ไปครับผม ไปหาเห็ดต่อ
เขาบ่
ลุย
บ่ไปเห็นเห็ดหน้าเปีย
<laughs> นี่ครับ น้ำ อยู่ให้อยู่หน้ามันไหลนะครับผมนี่ เขาก็ต้องเป่งออกแน่นะครับ เห็นปะ เมื่อไรพุ่นเขาว่าเป่งเลยนี่คู่จะขาดนะครับผมแบบนี้แหละครับนี่ คู่ขาดนะครับนี่ ต้องปล่อยมันไหลตามธรรมชาติเลยนะครับ ปั่นบ่ได้ นะครับ เกี่ยวเขาแล้วเขาจะปั่นนะครับนี่ น้ำไหลแห้งนะครับผม ฝุ่นหน้าเขา <laughs> ปล่อยไหลไปเลย นะครับไปลุยกันต่อครับผม นะครับพี่น้องครับ มันนี้จะเป็นท่อน้ำไหลนะครับผมนี่ แต่จะมีแบบว่าชาวบ้านนะครับ เพิ่งกามาหาอยู่หากินนะครับผมนี่ ใส่แบบว่า เป็นแบบ ตะไคร่นะครับน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกให้เบิ้งเด้อ เนี่ยครับ ปลา นี่ครับ ปลาเพียบเลยเพื่อน นี่ครับ ปลาน้อยปลาใหญ่หลายครับ นี่ครับ ปลาเห็นไหม นี่คือวิธีนะครับวิธี ไปพูน บอกโหนอยู่พุ่น นะครับ เออ อะไรครับ นะครับ ผมปล่อยน้ำออกให้มันไหลนะครับถ้ามาปล่อยออกนี่เดี๋ยวขั้นแท่หน้าขาดเลยนะครับผม โอเคครับผมลุยกันต่อครับ ครับนี่
ผักเล็กขาว
ผักขี้เหล็กนะครับผักขี้เหล็กจืด
ไม่ขมนะจ๊ะ
ต้มเราบ่ขมเลยครับ
ใช่
บ่ต้องรอนาน มีต้นเดียวในในหมู่บ้านนะครับผมนี่ ไงบ่ท่านหรอกครับนี่เห็นบ่
แกงแซ่บแห้งแห้ง
เฮามานาเฮาก็ได้แนวกิน ว่าหันเฮาไปเก็บเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาเห็ดนี่มาโชว์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักขี้เหล็กก่อนนะครับ นี่ยอมันพี่น้อง เบอร์ เสร็จโอเคครับผม ขอบคุณครับ ก็โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับมาให้มาหน้านะครับผม บรรยากาศมาให้มาหน้ากันสิแหละครับพี่น้องเขียว ชอุ่มกับถึงหน้าให้บ่เก่าๆครับผม กับต้นบักเขียบ ไปไปเบิ่งผลประกอบการเฮานี่ นี่ครับ เห็นไหม นี่ นี่ครับผลประกอบการ บ่เขียบด้วยครับนี่ สุกคาต้นละครับเป็นบ่ แง่ๆล่ะนี่บ่เขียบ นี่ นี่ก็บ่เขียบนะครับ เอาเห็ดมาเบิ่งดูเห็ดเห็ด
อืมเฮ็ดได้บักหลาย
นี่ นี่ครับ
เฮ็ดเพาะยังทานหน้าคือบักหลาย
เปีย เห็ดอีกอื้อหือเทิงอันผักขี้เหล็กพร้อมนะครับเนาะพุ่นน่ะเทิงสุกบ่สุกแน่นะครับผลประกอบการมื้อนี้สุดยอดอีหลีครับผม มาให้มาหน้ามื้อนี้ โอเคได้อพี่น้องเด้อพอกันไหมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับผมไปหากินแกงเห็ดกันเฮาพุ่นน่ะ ขอบคุณครับ